สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลชุดใหม่ที่เราได้มานะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องอาหารที่ดูคุ้นเคยมากๆเลย แต่ว่าเอ๊ะ มันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า นั่นก็คือต้มจืดเต้าหู้หมูสับครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยนะครับ บอกว่าเมนูนี้เอ่อไม่ใช่ซุปธรรมดาธรรมดานะ คือเขาบอกว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพเลยทำง่ายด้วย แล้วก็เหมาะกับทุกวัยเลยนะครับ โดยเฉพาะเอ่อผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะ
แถมยังกินเป็นมื้อหลักได้อีก อันเนี้ยน่าสนใจ แต่เราจะมาดูกันว่ามันลึกกว่านั้นไหม
ค่ะ คือจริง ๆ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงความสมดุลในความเรียบง่ายนี่แหละ ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย ไม่ใช่แค่บอกว่าอ้อมีโปรตีนจากหมูนะ มีเต้าหู้ มีผัก มีวิตามิน แต่เขาเน้นไปที่การผสมผสานที่มันลงตัวมากๆค่ะ ในน้ำซุปใส ๆ ที่แบบย่อยง่าย อันเนี้ยแหละคือหัวใจหลักที่ทำให้มันถูกมองว่าเออเป็นพื้นฐานของอาหารสุขภาพที่ดีจริง ๆ ไม่ใช่แค่หน้าตาดี
ครับครับ พอพูดถึงวิธีทำข้อมูลก็ดูจะเน้นความง่ายเหมือนกันนะครับ แบบว่าต้มน้ำซุป ปั้นหมูใส่
ใช่ค่ะ
ตามด้วยเต้าหู้ ผัก ปรุงรสจบเลย แต่ว่า เอ๊ะ มันมีเคล็ดลับอะไรที่ข้อมูลเขาชี้แนะเด่นพิเศษไหมครับ ที่ทำให้เมนูง่าย ๆ แบบเนี้ยมันถึงเครื่องจริง
มีค่ะ มีอยู่เหมือนกัน ข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาลงรายละเอียดเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่ขั้นตอนพื้นฐาน อย่างเช่นเอ่อมีพูดถึงเทคนิคการหมักหมูสับให้นุ่มขึ้น หรือว่าการเลือกเต้าหู้
ๆ อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ เลือกชนิดที่มันแบบว่าเนื้อสัมผัสดีไม่เละไป หรือแม้แต่ลำดับการใส่ผักนะ
ลำดับการใส่ผัก
ค่ะ เพื่อให้ได้ความสุกที่พอดีไม่ใช่วิตามินหายหมดอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าถึงจะง่ายแต่ก็มีความใส่ใจในรายละเอียดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเบื้องหลังความง่ายเนี่ยมันก็มีเอ่อศาสตร์ของมันอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วประเด็นเรื่องกินดีแล้วเราจะอยู่ดีที่ข้อมูลพูดถึงแล้วครับ มันเชื่อมกับต้มจืดถ้วยนี้ยังไงบ้างครับ นอกจากแค่เรื่องสารอาหาร
อืม การเชื่อมโยงที่ข้อมูลนำเสนอเนี่ยมันลึกกว่าแค่สารอาหารนะคะ คือมันพูดถึงความสบายอะค่ะ ทั้งกายทั้งใจเลย
ความสบาย
ใช่ค่ะ น้ำซุปร้อนๆ ใสๆเนี่ย มันให้ความรู้สึกอบอุ่น ให้ความรู้สึกแบบปลอบประโลมใจได้นะ แล้วยิ่งพอรู้ว่ามันทำง่าย ไม่ต้องใช้วัตถุดิบแพงๆ หรือหายากอะไรเลย
ครับ
มันก็ช่วยลดความเครียดในชีวิตประจำวันได้เหมือนกัน นี่แหละค่ะ ส่วนหนึ่งของอยู่ดีที่มาจากการกินดีแบบง่ายๆ
จริงด้วยครับ
แล้วการที่ข้อมูลเขาแนะนำให้ทานคู่กับข้าวกล้องเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เพิ่มใยอาหารนะคะ
ครับ
แต่มันเป็นการสร้างมื้ออาหารที่สมบูรณ์ให้พลังงานที่แบบว่าค่อยๆ ปล่อยออกมา สอดคล้องกับวิถีชีวิตที่ไม่ต้องเร่งรีบ แต่เน้นคุณภาพ
โอ้โห ฟังดูแล้วเมนูนี้ก็เหมือนเป็นเอ่อตัวแทนปรัชญาการใช้ชีวิตแบบหนึ่งเลยนะครับ คือเรียบง่ายแต่ให้คุณค่าที่แท้จริงเลย
ใช่ใช่
ที่น่าสนใจคือ ข้อมูลดูจะไม่ได้มองแค่มุมอาหารสุขภาพอย่างเดียว แต่เหมือนเป็นอาหารเพื่อคุณภาพชีวิตด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือมุมมองที่ลึกขึ้นที่เราเอ่อสกัดออกมาได้จากข้อมูลชุดนี้นะคะ หัวใจสำคัญจริง ๆ เลย ไม่ใช่แค่ว่าต้มจืดเต้าหู้หมูสับทำง่ายมีประโยชน์อย่างเดียว แต่มันคือการสะท้อนแนวคิดที่ว่าการเข้าถึงสุขภาพที่ดีเนี่ยหรือความเป็นอยู่ที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องซับซ้อนหรือว่าแพงเสมอไป
อืม ครับ
อย่างที่ข้อมูลเขาสรุปไว้ประมาณว่าทำง่ายใช้ของไม่เยอะ แต่ได้สุขภาพเต็มๆ มันเหมือนเป็นการยืนยันเลยค่ะว่าสิ่งธรรมดาธรรมดาสามัญสามัญเนี่ยก็ส่งเสริมคุณภาพชีวิตได้แบบน่าทึ่งเหมือนกัน
อืม จริงครับ พอเรามองลึกลงไปในข้อมูลแบบนี้ เออ มันก็เห็นคุณค่าที่ต่างออกไปจริง ๆ นะครับ สุดท้ายนี้ครับ มีแง่มุมไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษ หรือว่าเป็นข้อคิดที่เขาทิ้งท้ายไว้บ้างไหมครับ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ คือการที่ข้อมูลเขาเน้นย้ำเรื่องความเหมาะสมกับผู้สูงอายุ
ครับผม
ไม่ใช่แค่เพราะย่อยง่ายอย่างเดียวนะคะ แต่ยังเกี่ยวกับรสชาติด้วยที่มันไม่จัดจ้านเกินไป ซึ่งมันก็สอดคล้องกับความต้องการทางโภชนาการที่เปลี่ยนไปตามวัยนะคะ
อ๋อ ใช่ๆ
มันแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในกลุ่มเป้าหมายที่เอ่อเฉพาะเจาะจงด้วยค่ะ
น่าคิดตามเลยครับ พอพิจารณาข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย มันก็ชวนให้ตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่า ในยุคที่แบบเรามักจะมองหาอะไรที่มันแปลกใหม่ ซับซ้อน หรือดูพิเศษตลอดเวลาเพื่อสุขภาพเนี่ย
อืม ค่ะ
เรากำลังมองข้ามพลังที่มันซ่อนอยู่ในความเรียบง่ายแบบดั้งเดิมไปหรือเปล่าครับ ที่มันมีอยู่ในอาหารธรรมดาธรรมดารอบตัวเรา
เป็นไปได้ค่ะ
ความสมดุลแบบต้มจืดถ้วยนี้เนี่ย บางทีอาจจะเป็นคำตอบที่หลายคนกำลังตามหาอยู่ก็ได้นะครับ
ค่ะ
น่าเก็บไปคิดต่อดูเหมือนกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ กับเมนูต้มจืดเต้าหู้หมูสับในวันนี้ เมนูนี้ทำง่ายใช้ของไม่เยอะแต่ได้สุขภาพเต็มๆ ถ้าชอบเมนูแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องกินดีพอดแคสต์ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้ากับเมนูดีๆ ที่ทั้งอร่อยและดีต่อใจ อย่าลืมนะครับ กินดีแล้วเราจะอยู่ดี สวัสดีครับ